ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ตรงนี้ได้15ใบ แต่ที่มองไม่เห็น ได้เต็มเต็ม เต็มเต็มค่ะ แต่ก็ไม่จุก ได้แบบไม่จุกนึกออกป่ะ ได้หลักหมื่นประมาณ90,000ไม่ได้ถึงแสนเสียดายจริงๆโอเค ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกนะจ๊ะ คนที่ไม่ถูกก็เบาๆว่าพักสัก15วันแล้วค่อยเอาใหม่ โอเคไหมลูก โอเคไหมเนี่ยอย่างเงี้ย ทำงานดีที่สุด ได้ค่ะทำงานค่ะ สบายตัวแล้วค่ะได้90,000ค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ